สำหรับวันนี้นะคะจัดมาให้กับรถแบรนด์หลักนะคะเพื่อนๆ Honda City 1.0 ตัวเทอร์โบคันนี้ ใครที่มองหารถประหยัดน้ำมันต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มและตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอน เพราะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคล่องตัวในการใช้ด้วย ไม่ว่าจะเข้าเมืองเดินทางไกลนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีรถ ออปชั่นรถและ ความสวยภายนอกภายในของรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสภาพ 5 ดาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถคัดเกรด A บริษัทเราแน่นอนค่ะ รถเกรด A เท่านั้นที่นำมาขายให้กับคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 7 ใบเทาตลอดอายุสัญญา และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลย ใครที่ตามหาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถคันนี้กัน รอบคันนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรถสีเทาเดิมโรงงานนะ สีเทานี้นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นสีเทาที่ เราเอามาทำสีใหม่อาบน้ำใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนสีไหมไม่ใช่เลยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแท้จากโรงงานนะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จุดเด่นของตัว City นะโฉมนี้กระจังหน้าจะไม่เหมือนตัวก่อนหน้า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขับไปตรงไหนมีแต่คนมองแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์คันนี้มาสวยและโฉบเฉี่ยวมาก คันนี้เป็นรถมือเดียวราคาตั้งขายอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะ ในส่วนของออปชั่นต่างๆนะคะ ภายนอกถึงแม้ว่าล้อแม็กจะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่ามีฝาครอบล้อและสวยแน่นอนในส่วนของตัวภายใน เรื่องของออปชั่นพวงมาลัย multifunction นะคะควบคุม control ต่างๆ จากพวงมาลัยได้ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธเล่นได้ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะ ปุ่มสตาร์ทมาเรียบร้อยกุญแจรีโมท Eco Mode มีมาให้นะคะ เป็นโหมด ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะคะ เวลาที่จอติดไฟแดงเนี่ยเหมือนเครื่องดับนะ แต่พอเรา เริ่มแตะคันเร่งเนี่ยมันก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับเคลื่อนต่อได้เลย เป็นการประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งทางนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนังตึงๆนะคะ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่เบาะก็มีมาให้ด้วย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็น ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะ รถสวยแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะ นี่เลย ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนั่งได้ถึง 3 คนนะคะ และที่สำคัญสาย belt อะไรต่างๆ อยู่ครบตึงๆแบบนี้นะคะ รถสวยมาก ต้องบอกว่าเจ้าของเก่าดูแลรถคันนี้แบบดีจริงๆ คนนั่งด้านหลังนะคะเข่าไม่ชน หัวไม่ชนแน่นอนนะคะหัวไม่ชนหลังคาเขาไม่ชิดกับเบาะด้านหน้านะไม่ว่าคนขับนะคะจะ ตัวสูงขายาวขยับเบาะมาแบบสุดแล้วคนนั่งด้านหลังก็ยังนั่งสบายอยู่ครีบฉลามมีมาให้เรียบร้อยกระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานนะคะในส่วนของด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวมาแบบนี้เลยมีโลโก้ VTEC Turbo โลโก้ Honda ต่างๆจากศูนย์นะคะรุ่นย่อย City อยู่ครบแบบนี้นะคะใครที่หาอยู่ต้องบอกว่า เดิมทั้งคันเดิมโรงงานไม่พอในส่วนของฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีขยับไม่มีไขในส่วนของด้านห้องเก็บของด้านหลังนะคะจะบอกว่าคันนี้นะเห็นไหมเก็บกระเป๋าเดินทางถึงแม้ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ3ใบวางได้เลยนะสบายๆเลยนะคะเดินทางต่างจังหวัดไปกันเป็นครอบครัวหรือตอนนี้นะใครที่จะทำธุรกิจนะคะหรือว่าไปวิ่งในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆจะบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้าแน่นอนเหลือเยอะแน่นอนหลังจากที่มีรายได้แล้วเพราะว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเติม500จะบอกว่า500นี่วิ่งกันลืมเลยนะคะตัวห้องเก็บของนะคะกว้างขวางมากเครื่องมือไม่แรง ยางอะไหล่มีมาพร้อมและดูในส่วนของตัวอ่างยางอะไหล่นะคะเดิมโรงงานเลยรอยซีลต่างๆนะคะ ครบทุกจุดนะรถสวยเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายนะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะเดิมหมดนะคะนี่เลยเดิมๆเลย และดูไฟท้ายเวลาเราเปิดไฟท้ายแล้วก็โฉบเฉี่ยวสวยๆสไตล์วัยรุ่นนะคะรถสวย ไปดูด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะคะด้านหน้าเขามาแบบ ดีไซน์มาดีค่ะบอกก่อนอันนี้ต้องบอกว่า ห้องเครื่องสตาร์ทอยู่นะตัวรถสตาร์ทอยู่นะคะเครื่องติดอยู่ในส่วนของตัวน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีถอดฝากระโปรงหน้านะคะเครื่องหมายต่างๆจากโรงงานอยู่ครบสีแต้มเดิมทุกจุดจากโรงงานก็ ตรงทุกจุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว การันตีและเชื่อใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะรถสวยคัดเกรดเลขไมล์ 102,000 โลได้รถปี 2021 ย้ำอีกครั้งนะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 49,000 บาทค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 และที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถใครที่หาอยู่นะคะที่ thorauto 2 สาขานะสาขา1นะคะริมถนนสุวินทวงศ์ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์ส่วนสาขา2เลยไป 500 เมตรเท่านั้นนะคะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสาขา1หรือสาขา2ดูรถทุกคันของเราได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ Honda City 1.0 ตัว S Turbo ใครที่อยากได้เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะ